สำหรับผมแนะนำแล้วกันว่า 3 รุ่นนี้นะครับการใช้งานเขาจะเหมาะสมในงานอะไร ในกลุ่มตัวที่เป็นตัวทุกเหรียญเนี่ยนะครับผมก็คือตัวนี้ฮะก็สามารถเอาไปใช้ในกลุ่มตัดเวลาก็จะสะดวกมากครับเพราะว่าเขาสามารถอ่านค่าทุกเหรียญได้ แล้วก็การใช้งานโดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็ต้องการทุกเหรียญอยู่แล้ว ซึ่งไม่มีอะไรนะครับสามารถใช้งานได้ปกติ ส่วน 2 รุ่นนี้นะครับความแตกต่างก็คือตัวนี้นะครับเขาจะต้องใช้เหรียญในการล่อเข้าไปนะครับว่าเขาจะใช้เหรียญอะไรนะครับผมหมายถึงว่าที่ลูกค้าเข้าใจผิดมากที่สุดนะครับก็คือบอกว่าใช้ได้ 2 เหรียญเหรียญ5กับเหรียญ10 ความหมายก็คือต้องเลือกนะครับว่าเราจะใช้เหรียญ5หรือเหรียญ10 เท่านั้น ถ้าเราต้องการเหรียญ10 ผมยกตัวอย่างผมทำให้ดูเลยฮะเราก็ต้องใช้เหรียญ10เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ฮะยกเข้าไปเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้ฮะใส่เข้าไปอย่างนี้นี่ครับให้อยู่ลักษณะนี้ฮะนี่ฮะแค่นั้นเองครับผมนี่ก็คือวิธีการใช้เหรียญ10 ในการตั้งค่าการใช้งานนะครับทีนี้เมื่อเราต้องการเปลี่ยนเหรียญหรือว่าเราอยากจะได้ใช้เหรียญ5ไม่ใช้เหรียญ10นะครับเราต้องเลือกเหรียญ5มาใส่แทนแค่นี้เองฮะก็เอาเหรียญ5ใส่ยกขึ้นอย่างนี้ครับผมใส่ปกติ นี่ครับใส่เข้าไปมันก็จะอยู่ลักษณะนี้เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะหลายๆ คนเข้าใจผิดว่าในเมื่อมันสองเหรียญทำไมมันใช้ได้ไม่ทั้งสองเหรียญก็คือ2เหรียญได้จริงครับแต่ว่าคุณต้องเลือกระหว่างเหรียญ5หรือเหรียญ10 เท่านั้นโอเคนะครับรุ่นนี้นะครับผมเหมือนกันเลยครับบอกว่าได้2เหรียญระหว่าง5กับ10ผมอธิบายเหมือนเมื่อกี้ตัวนี้เลยครับแต่แค่แตกต่างตรงที่ไม่ต้องใช้ตัวเหรียญเข้าไปใส่ตรงนี้เขาจะโยกไม่ได้เห็นไหมฮะแต่จะต้องเข้าไปตั้งค่าในตัวกล่องครับว่าเราจะใช้เงินเหรียญ5หรือเหรียญ10ในการอ่านโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันว่าเข้าไปแล้วถอดออกจากกล่องแล้วใส่ยังไงโอเคนะครับ